สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ และเป็นผัดผงกะหรี่ทะเลครับพี่น้อง อู้ ผักกับผักแกล้ม มื้อนี้ได้แต่สลัดมาพี่น้อง เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังได๋ครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมกันครับ คือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ ครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทางไกลทางไกล มาแซ่บๆ บ่าวต้อมกันครับ ส่วนมากเขาสิมากินกับข้าวสวยครับพี่น้อง บ่าวต้อมจัดข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ คำปูๆ ครับ แซ่บขนาดพี่น้อง อันนี้สั่งขึ้นมาครับพี่น้อง บ่าวต้อมบ่ได้เฮ็ดเอง 50 บาทได้บักหลายพี่น้อง ปลาหมึกเนี่ยมันให้แบบหลายเลยครับ กุ้งใส่แบบใหญ่พี่น้อง เอา บ่าวต้อมสองตัวพอดีครับ ตัวใหญ่ครับ ครับผมเนาะ ซดคำโป่งๆ พี่น้อง แซ่บขนาดครับพี่น้อง เมนู ผัดผงกะหรี่ทะเลพี่น้อง โอ้ย เลือกประเทศแซ่บดีครับ <coughs> ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินมุมมามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ